ก็คืออยู่ในเหตุการณ์ที่ทันหลวงพ่อทบ ใช่ไหมครับ นะครับ ในสมัยนั้น ใช่ไหมครับ
ทันฮะ
อ่า
รถติดมาไม่ได้รถแทรกเตอร์ตกเหมืองผู้ใหญ่เล่มบอก
ครับ
ทีนี้ก็เลยบอกว่า เอา พากันไปเอาไป พอมาถึงพระสตาร์ททึ่งนะ พอสตาร์ทก็ติด <laughs> มีตะกรุดมีสีมามีสมเด็จ
อ๋อ
มีหูจอบ มีอะไรท่านจัดให้เอาไม่เอาเงินก็เอานี่ว่างั้นท่านบอก
อ๋อ อันนี้คุณตาก็ไม่รับ
เอารับแล้ว
<laughs> แหมเงินยังไม่รับเลยวัตถุมงคลไปรับทำไม
รับวัตถุมงคลละโอ้โหเอาเลยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชษสุธิวัฒน์จันทอง
ชีตวิทยวัฒน์จันทอง
ผู้ดำเนินรายการช่องทางไทย ThaiStreet ตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ผมขอ คุณตาครับผมขอทราบชื่อคุณตาหน่อยครับ
ครับ ประกรณ์มาอ่อน
คุณตาประกรณ์นะครับ
ครับ
คุณตาครับ ผมอยากทราบเรื่องราวของหลวงพ่อทบในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นครับผม
สมัยนั้นนะ
ใช่ครับ
ก็ สมัยนั้นก็ ตาทำงานอยู่ที่อบจ. พอออกจากแล้วก็มาสร้างทางสายนี้ออกจากนี้ก็ไปสร้างนู่น วัดช้างเผือก สมัยนั้น มาอยู่ที่นี่3 วันเอ้ย2 วัน2 วันไปอยู่นู่น5 วัน วัดช้างเผือก5 วัน สร้างมาสมัยนั้นหลวงปู่ ยังมีชีวิตอยู่ ที่วัดช้างเผือกนะ ที่นี่ท่านหลวงปู่ชด ก็ท่านก็มีชีวิตอยู่ตอนมาทำ แต่ก่อนที่นี่มันเป็นที่ป่าช้า ที่นี่นะ
ณตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ที่นี่เป็นที่ป่าช้า พอมาเอารถแทรกเตอร์มาดันปั๊บก็เปิดฝาโลงไปบอกหลวงปู่ชด หลวงปู่ชดเขาก็มาเก็บ ก็มาภาพของลูกน้อง สมนึกจันเกิน พับมานี่ ท่านพอมาพับอันนี้ถูกรางวัลที่5สมัยนั้นรางวัลที่5ก็แค่ 2,000 บาท สมัยนั้น มาพับก็ออกจากนี่ก็เข้าไปวัดหลวงปู่
คุณตาครับผม เส้นถนนทางเข้าวัดเสาธงทองเนี่ยเป็นมายังไงล่ะครับผมตรงนี้
เส้นเก่าเข้าโน่นนี่เส้นใหม่
ครับผม
ตั้งแต่ตรงนู้นนั่นนู่นเลยโบสถ์ตั้งแต่โบสถ์มา แต่ก่อนไม่มีทาง
ตั้งแต่ตรง
เราจึงใช้รถแทรกเตอร์เกตนี่
ครับ
เกตทางออกหรือป่าช้ามันเป็นป่าช้าแน่ๆ หรือ
หลวงปู่เป็นคนบอกให้รื้อป่าช้าแล้วครับ
หรือป่าช้าหลวงปู่หรือป่าช้าก็ทำทางออก
ครับผม
แต่ก่อนทางออกไม่มี คือว่ามีทางเข้านู้นอย่างเดียวก็เข้าวัด
ก็เข้าออกทางนู้นอย่างเดียวเลย
เข้ารู้อย่าง หรือว่าออกไม่มีทางเส้นนั้นก็ไม่มี คือพระท่านก็เลยบอกว่ารื้อป่าช้าทำทางออก หลวงปู่บอกว่าให้รื้อป่าช้าแล้วทำออกทางออกนี่ซะ นะก็มาทารื้อป่าช้าที่ให้ท่าน
ก็คือรื้อตั้งแต่ตรงนู้นแล้วทำมาจนถึงตรงนี้ออกเลย
ทำอย่างนี้ แต่ก่อนก็เป็นทำออกให้ทำ
ทำไมถึง ได้มาสร้างถนนเส้นนี้
เพราะว่าทางออกมึงท่านอยากให้ออกทางนี้เส้นเดียวแล้วก็เข้าขนมมันแคบ มันเป็นบ้านคน
ก็คือเมื่อก่อนไม่มีเส้นทางเข้าวัดใช่ไหมครับ
เพราะทางนู้นมันเป็นบ้านคนเขาแคบแล้วเป็นครบศอกอย่างนี้ หลวงพ่อถึงบอกให้สร้างทางออกทางนี้ พอรถแทรกเตอร์ดีสีผ่านได้แค่นั้นทางนู้นนะ ทีนี้มันแคบแล้วเป็นหักศอกนี้เดี๋ยวไปดูก็ได้หักเลยเวลาเลี้ยวก็หักศอก ออกถนนเส้นนู้นเลย มันเป็นแบบนี้ หลวงพ่อนึกว่าให้สร้างทางเส้นนี้ผ่านป่าช้าออกทางเส้นนี้เลย ท่านเลยบอกนะ
ก็คือเส้นทางที่เข้า หน้าวัดปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเป็นหลังวัด
กับ
เส้นนี้เมื่อก่อนเป็นหลังวัดใช่ไหมครับ
หลังวัดนี่เป็นหลังวัด ที่นี่เป็นป่าช้าหลังวัด แต่ก่อนเป็นหลังวัดวัดอยู่แล้วนู้นออกก็ออกทางนู้น
คุณตาครับ เดี๋ยวผมอยากทราบประวัติความเป็นมาถนนเส้นนี้ของทางเข้าวัดเสาธงทองหน่อยครับ
อ๋อวัด ประวัติของวัดนี่นะแต่ก่อนนี่ทางเข้าจากวัดนู้นเข้าทางนู้นได้ทางเดียว
ครับผม
ไอ้ทางเส้นนี้สร้างใหม่ตั้งแต่จุดนี้ เนี่ยมานี่ไปจนถึงศาลาที่ มีพระอยู่ใช่ไหม
ครับ
นั่นหลวงปู่อยู่ หลวงปู่ชดนะไม่ใช่หลวงปู่ทบ
หลวงปู่ชด
หลวงพ่อปู่ชด
ครับผม
ที่นี่เป็นวัดของหลวงปู่ชดเป็นเจ้าวาดที่นี่
ครับ
ไอ้นี่ก็ หลวงปู่ชดเนี่ยรู้ประวัติว่า มาเป็นลูกศิษย์ของปู่ทบ
อ๋อครับผม
เรื่องนั้นนั่นแหละ หรือว่าหลวงปู่ทบเนี่ยท่านเป็นคน ตำบลนายม
ครับ
นะ เนี่ยที่ว่านั่น ก็เลยผลสุดท้ายผู้ว่าให้สั่ง ให้ทำถนนจากวัดธงทอง ไม่ใช่เสาธงทองนะเป็นวัดธงทอง ออกไปถนนลาดยาง แล้วถ้าเสร็จนี่ก็ให้เข้าวัดช้างเผือก ท่านผู้ว่าสั่ง
ครับ
นั่นแหละ แต่ว่ามาทำทางอยู่ที่นี่มันเกตอย่างเดียวเกตพอรูป เอา บุกเบิกป่าแล้วก็รูดทางเฉยไม่ได้ทำอะไร ทางป่าออกแล้วเป็นทางเดินได้ถึงที่นี่นะ
ครับผม
ที่เนี่ย แต่วัดโน้นละวัดช้างเผือกอะ อยู่5 วันที่นี่อยู่2 วัน อยู่2 วันที่นี่ เกตออก
ก็คือเส้นนี้เป็นทางใหม่เลยใช่ไหม
นี่ ทางใหม่ เนี่ยเริ่มจุดตั้งแต่ตรงนี้
ตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เริ่มจุดตั้งแต่ตรงนี้แต่ก่อนนี้หลวงปู่เดิน เดินก็เดินไปอย่างเดียว
ครับผม
เริ่มจุดตรงนี้
ก็ป่าช้าเก่าไม่ได้มีทางออกเลย
มันเป็นทางเดินธรรมดา ไม่เป็นถนนแบบนี้
ครับผม คุณตาครับ เดี๋ยวผมอยากทราบจุดเริ่มต้นของถนนทางเข้าวัดเสาธงทองครับผม
ทางเข้าวัดเริ่มต้น อยู่ทางนู้น
ทางนู้นเลย
แต่เราไม่ได้ไปสร้างนะเป็นทางคนเดินแต่ว่าเนี่ยเป็นรถเกตเป็นรูปทางให้ไปรู้นะออกนู่น เนี่ยเราไปนี่ก็รู้นะทางเดิม ทางเนี่ยเนี่ย แต่ก่อนมีแค่นี้
แต่ก่อนเส้นนี้นี่ไม่มีเลยใช่ไหมครับผม
เมื่อไม่มีมีเป็นทางเดินเฉยๆเนี่ย
เป็นทางคนเดินเลย
เดินไปหาที่หลวงปู่อยู่ที่มีพระใหญ่อยู่
ครับผม
นั่นแหละมีแห่งเดียว
แค่ถึงแค่ตรงนั้นที่มีพระใหญ่
แค่นั้นนอกนั้นเราก็ ป่าเนี่ยลุยไปเลย
นอกนั้นเป็นป่าอย่างเดียวเลยใช่ไหม
นะใช่ เอารถแทรกเตอร์ลุยเข้าไปอยู่นะ โดยอำนาจโดยของผู้ว่าราชการจังหวัดสั่ง ให้ทำ
คุณตาครับ สวัสดีครับผม
ครับพอดี
ครับ เจอกันอีกแล้ว <laughs> 2 ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ คุณตาครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอทราบชื่อคุณตาก่อนนะครับ
ชื่ออะไรปกรณ์มาอ่อน
ปกรณ์มาอ่อนชื่อเล่นเหรอครับ
ครับ ชื่อเล่นชื่อเหลี่ยม
ตาเหลี่ยม คุณตาเหลี่ยม
ตาเหลี่ยม
คุณตาครับ คุณตาก็คืออยู่ในเหตุการณ์ที่ทันหลวงพ่อทบ ใช่ไหมครับ นะครับ ในสมัยนั้น ใช่ไหมครับ
ทันฮะ
คือคุณตามีบทบาทก็คือได้สร้างทางเข้าที่วัดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือวัดที่คุณตาสร้างก็คือวัดเสาธงทอง
ที่ทาง
ใช่ไหมครับ ที่ทำถนนเข้า
ครับ
ครับ คุณตาเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า มันประมาณปีหนึ่งกว่าใช่ไหมครับ
ปีนั้นจะจำได้ว่าปีพ.ศ. 2510เดี๋ยว19 518ครับ18
18แล้วครับ
518ทำทางเข้าวัด
อืม
ผู้ว่าสั่ง
ตอนนั้นคุณตา
ผู้ว่าสมัยนั้นท่านผู้ว่าจำรุน
ครับครับ
ท่านผู้ว่าจำรุนสั่ง
ครับ
ให้มาทำที่วัด มันมีวัดเสาธงโสงนี่แล้วก็วัดท่าเผือก
ก็คือทำทางเข้าที่วัดเสาธงทองก่อน
ทำทางเข้า ไอ้นี่ทำทางออกไปหาลาดยาง
ทำทางออก ใช่ไหมครับ
นะ
ก็คือทำเมื่อก่อนหน้าวัดมันอยู่ทางนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ
เมื่อก่อนหน้าวัดอยู่ทางนี้
ครับอยู่ทางนี้
อยู่ตรงกันข้ามกับปัจจุบัน
นี่ทางนี้เป็น หลังวัด
เป็นหลังวัด
หลังวัด
คือทางเข้าปัจจุบันนี้คือหลังวัดเมื่อก่อนนี้
หลังวัด
เป็นหลังวัดใช่ไหม
หลังวัด
อ๋อก็ทำทางจากนี่ไปถึงนู่น
จากนี่ไป
อ๋อ
คือว่าทำทางจากนี่ไปออกลาดยาง
ครับ
คือว่าสมัยแล้วทางเข้าทางนี้
ครับ
เดี๋ยวเราเห็นไปเนี่ยมันซิกแซก
ใช่ครับ
ทางเนี่ย
ครับ
ก็เลยผลสุดท้ายท่านสั่งให้มาทำ
อืม
ทางวัดจากวัดเสาดงรองออกไปลาดยางนี่ก็ท่านก็ชี้เลย
อืม
เนี่ยชี้บอกแล้วออกนี่เลย ไปตรงไปลาดยางเนี่ยว่าท่าน
อืม
ก็เลยผลท้าย ก็มาทำก็ไปเจอป่าช้าท่านไม่ได้บอกนะหลวงปู่ไม่ได้บอกเป็นป่าช้า
อืม เมื่อก่อนข้างหลังแสดงยังไม่มีถนนใหญ่ปัจจุบันใช่ไหมครับไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ก็คือ เมื่อก่อนยังไม่มีถนนเส้นนั้นก็คือทำไปสุดแค่นั้น
ไม่มีไม่มี ไม่มีมีแค่นี้
อืมครับ จนพอที่นี่เสร็จปุ๊บแล้วเป็นมายังไงถึงได้ไปทำทางเข้าของวัดช้างเผือก
คือว่าพอเสร็จจากนี้ครับ ก็ไปที่วัดช้างเผือก
ครับ
อะไรผู้ใหญ่แรมเลย
ผู้ใหญ่แชล่มเลยครับอ๋อครับท่านมา
เป็นนายก
ครับครับ
แกเป็นนายกวัดช้างเผือก
ครับท่านมาบอก
อันนี้ก็ เอามาพักก็ทางนี้ไปหาผู้ใหญ่แลม
ครับ
ทีนี้ก็เลยไปบอกว่าเนี่ยท่านผู้ว่าสั่ง
ครับ
ให้มาทำทางเข้าวัดช้างเผือกทางช้างวัดเผือกเป็นทางเปลี่ยนนะ
เมื่อก่อนนี้ครับ
เมื่อก่อนเป็นทางเปลี่ยน
ครับ
เป็นทางเปลี่ยนไป อันนี้ก็เลยไปหา อันนี้ก็ไปพบนี่ ไอ้แถวทางเข้าวัดไม่มีบ้านคน
เมื่อก่อนนี้ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่เหมือนปัจจุบันนี้โอ้เต็มเลยเมื่อก่อน
ไม่มี ไม่มีบ้านคน
<laughs> เหรอ
ไม่มีเลย
ก็
ไม่มีไอ้ บ้านคนก็ไม่มี บ้านของน้ำไม่ตรงที่จะเข้าวัดแถวนั้นไม่มี
ก็คือเมื่อก่อนยังไม่มีบ้านคน
ไม่มีบ้านคน
ไม่มีทางด้วยมีทางเกวียน
ไม่มีทางเป็นทางเปลี่ยนแค่นั้น
เมื่อก่อนเป็นทางเกวียน เล็กๆเฉย
เป็นทางเปลี่ยนไป อันนี้ก็ไปถึงปั๊บ ไปถึงไอ้ ที่หน้าวัดทุบมานี่ก็ ไม่มีแล้วถ้ามันมีทาง มีบ้านคนอยู่ข้างนอกนะ
ครับ
ไอ้รถแทรกเตอร์ก็ไม่ต้องเดินเข้าไปใน
ครับ
ใช่ไหมก็ต้องเอาฝากเขาไว้ก่อน
ครับ
อันนี้ไม่กัน รถแทรกเตอร์เอาไปเข้าวัดไปเลย
ครับ
ไปวัด
ทีนี้ตัดมาถึงตอนที่คุณตา เอารถ เอารถใช่ไหมครับเตรียมจะไปทำทางวัดช้างเผือก
ครับ
เกิดปาฏิหาริย์เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรครับ
ก่อนจะเข้าวัดเนี่ยประมาณสัก ไอ้50 เมตรหรืออะไรเนี่ยมันเป็นเหมือง
ครับ
ตรงนั้นนะเป็นเหมืองอันนี้ก็เดินรถไปปั๊บ ก็สะพานไม้เขาสำหรับเอา ลากล้อไงแต่ก่อนนะ
ครับ ครับ
ลากล้อออกเนี่ยออกมาวัดเกาะแก้ว
ครับ
นะมันมาได้มาวัดเกาะแก้วนะเฮ้ยก็เลยผลสุดท้าย
ครับ
ก็เดินรถเข้าไป ไปถึงพับก็เห็นว่าไปดู คุณตาเนี่ยไปดูก่อนนี่ลูกน้องขับรถไปว่า พอ พอพาภาพนี่ เฮ้ยมาได้ก็เลยบอก
ครับ
ใช่ไหมบอกลูกน้องขับรถข้ามมา สมนึกกันเกินเอ้ยเอามาได้มาได้แขกเราไปขยมไอ้นี่รถมันเป็นเหล็กทั้งนั้นนะไปถึงว่าก็ พอไปถึงเดินไปได้ครึ่งหนึ่ง มันก็หัก <laughs> ลงไป สะพานตกโค้งกับ ไอ้นี่สมมติว่าเหมือง ใบมีดก็ไปยันอยู่อย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมไปยันอยู่ดิ้นไม่ไงไม่ขึ้น
ครับ
มันยกใบมีดก็ยกไม่ขึ้นเพราะไปติดดินเยอะ
ครับ
เพราะรถมันแรงน้อยใช่ไหมไอ้นี้ก็เลยผลได้ผู้ใหญ่แรมเนี่ยนะที่นายกเนี่ย
ครับ
บอกผู้ใหญ่เอาจอดไว้เนี่ยเดี๋ยวไปบอกหลวงปู่ก่อน
ครับ
ก็ไปหาหลวงปู่หลวงปู่ก็นอนอยู่
ครับ
ใช่ไหมพอไปถึงก็หลวงปู่ ท่านผู้ใหญ่ก็บอกว่าหลวงปู่ รถมาแล้ว หลวงปู่ท่านถามมากี่คัน
ครับ
อันนี้มาคันเดียวที่จริงรถลากคันหนึ่ง
ครับ
รถแทรกเตอร์คันหนึ่งท่านพูดถูกแล้ว
อ๋อ ครับ
รถบรรทุกรถแทรกเตอร์มาคันหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามันก็สอง
ครับ
คันเดียวหลวงปู่พยายามเหมือนกันนะ
ก็คือ ผู้ใหญ่แชล่มบอกว่ารถมาคันเดียวแต่หลวงปู่บอกว่ารถมาสองคัน
สองคัน
คือท่านก็อยู่ที่วัดใช่ไหมครับจำที่วัดไม่ได้เห็นไม่ได้อะไร
ไม่ละ
แต่ผู้ใหญ่แชล่มก็เถียง ว่ามาคันเดียว
ใช่ ผู้ใหญ่แล้วมองมาคันเดียวเถียงกับหลวงปู่อยู่
อ๋อ ครับ
หลวงปู่ก็มาสอง
ครับ
มาคันเดียวหลวงปู่มาสองถ้าก็ย้ำอยู่อย่างนี้นะ
อืม ครับ
ถ้าก็ย้ำผลสุดท้ายก็ รถติดมาไม่ได้รถแทรกเตอร์ตกเหมืองผู้ใหญ่เริ่มบอก
ครับ
ทีนี้ก็เลยบอกว่า เอ้า พากันไปเอาไปนั่น พอมาถึงพระสตาร์ททึ่งนะ พอสตาร์ทก็ติด
ก็ ตอนที่รถตกเหมืองเนี่ย เราก็ทำทุกวิถีทางเลยใช่ไหมครับก็คือสตาร์ทนี่ติดไหมตอนก่อนจะมาบอกหลวงปู่อะ
สตาร์ทไม่ค่อยติด
ก็คือไม่คือทำยังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้
คือหมดหนทางละ ก็คือเลยต้องให้ ผู้ใหญ่แชล่ม ไปบอกหลวงปู่
ไปด้วยกันนะ
อ๋อไปกับคุณตานี่ใช่ไหมครับ
ไปนี่แหละไปด้วยหาหลวงปู่
ก็คือไปบอกหลวงปู่ว่ารถ มาไม่ได้
ว่ารถตก
สรุปเลยนะครับว่า เหตุการณ์ที่ เกิดอัศจรรย์ขึ้นเนี่ย ก็คือหนึ่งนะครับ หลวงปู่อยู่ที่จำที่วัดไม่ได้ออกมาเห็นอะไรว่ารถมากี่คันแต่ท่านสามารถหยั่งรู้ได้ว่ารถมาสองคัน
มองไม่เห็นนอน
ก็มาสองคันจริงๆแต่ผู้ใหญ่แชล่มก็คือมาบอกคันเดียว
ใช่ท่านมองไม่เห็น ใจบอก
โอเค
เขาบอก
อันนี้เหตุการณ์ที่หนึ่ง
ใช่ใช่
เหตุการณ์ที่สองก็คือว่า พอรถ จะเข้า มาที่หน้าวัดตกเหมืองติดเลย
ตกเหมือง ติดเลย
แล้วรถดับไหมครับ
ฮะ
รถดับไหม
ติดแล้วดับเครื่องไง ดับภาพไปนี้ ลูกน้องอ่ะขับ พอมาครับตาก็ขึ้นขับลูกน้องมันดับเครื่องก่อนอันนี้มันสตาร์ทไม่ติด
อ๋อโอเคสรุปว่า พอรถตกเหมืองใช่ไหมครับ รถตกเหมืองแล้วก็คือดับเครื่อง
อ่า อ่า
ดับเครื่องแล้วมาสตาร์ทคือเราทำไม่ติด
ไม่ติด ไม่ติด
สตาร์ทกี่รอบก็ไม่ติด
ไม่ติด
จนแบบเราหมดทางละหมดอะไรละ
หมดทางแล้ว
แล้วคุณตากับผู้ใหญ่แชล่มก็คือเดินเข้าไป
เดินไปหาหลวงปู่
หลวงปู่ตอนนั้นหลวงปู่ทำอะไรอยู่ครับ
ฮะ
หลวงปู่อยู่ที่วัดนี่จำวัดอยู่
หลวงปู่นอนอยู่ที่วัด
อ๋อ
อยู่ศาลาหลังนั้นนะหลังใหญ่ หลังเก่าที่ว่าทางขึ้นไปกันนั่นนะศาลาหลังนั้นนะ
โอเค ได้ครับก็คือพออันนี้คือจุดสำคัญละพอมาเจอ หลวงปู่ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคุณตาก็บอกเลยว่ารถ <laughs> รถติดใช่ไหมมาไม่ได้
รถติด รถ ตกเหมืองหลวงปู่เลย
ครับ
คือว่าผู้ใหญ่แล้วท่านไม่ได้พูดหรอก
ครับ
อันนี้ก็ รถมาไม่ได้รถ แต่ตกเหมือง ไอ้ตรงสะพานมันหักเออ ไปเอาไปนั่น
อ๋อหลวงปู่พูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
พูดไปเอาไป ให้มาเอาอันนี้มาถึงปั๊บก็
พอ
ลูกน้องไม่ได้ขึ้น ตาขึ้นเอง
ครับ
ใช่ไหมขึ้นมาพอสตาร์ทปุ๊บ เออติดด้วย
เหรอ อันนี้คือเหตุ
ติดซึ่งนะ
ครับ
พอติดแล้วพับเดี๋ยว พอติดแล้วปาฏิหาริย์หลวงปู่แล้วนี่นะ
ครับ
ไอ้เนี่ยใบมีดไปยันตะลิ่งอยู่กันแล้วว่าพอมันตกพับมันก็ไปกระแทกอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันก็ดิน อันนี้ผลดูท้ายพอติดซึ่ง ไอ้ตาก็ขึ้นยกไฮดรอลิกยกขึ้นมันก็ขึ้นปั๊บก็ ไม่ฟังเสียงแล้ว
ก็ขับขึ้นมาได้
ทีนี้เดิน
ก็คือคุณตาสตาร์ทใช่ไหมพอหลวงปู่บอกว่าไปเอาเลย
ไปเอาเลย
ไปเลยไปเอามาเลย
สตาร์ทติดเลย
อ่าคุณตาก็ขับขึ้นมาเลย
เอาขับขึ้นเลย
ขับมาเองเลยใช่ไหมครับขับขึ้นมาเลยเข้ามาที่วัดเลย
ขับขึ้นเลย แล้วขับขึ้นเลย
โอเค แล้ว อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่อัศจรรย์ใจคุณตาเนาะก็เหมือนว่าวาจาท่านสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ใช่
ท่านบอก
ปาฏิหาริย์
คือคุณตาก็ทำทุกวิถีทางแล้ว
มันทำแล้ว
รถมันคือมันยังไงก็ไม่ติด
เอาจนหมดปัญญากันแล้ว
อืม
ครั้งแรกถ้าไม่หมดปัญญาไม่ไปหาหลวงปู่
แล้วคุณตา เกิดความอัศจรรย์ใจไหมครับคือหลวงปู่คือคุณตาก็พยายามทำทุกวิถีทางแล้วทั้งสตาร์ททั้งอะไร
สตาร์ทก็ไม่ติด
ก็คือแต่พอ
ไม่ มันไม่ในสตาร์ทไม่ทำงานเลย
ใช่แล้วทำไม พอมาพูด หลวงปู่พูดคำเดียวเองไปเอาเลย
มาเลย
แล้ว มันแปลกนะคุณตา
เอาแปลกสิ ปาฏิหาริย์น่ะ ตามจริงแล้วเนี่ยรถดีสี่เนี่ยมันไปพอตกคลองปั๊บไอ้นี่นะ ไอ้สะพานพอหักปั๊บก็รถเนี่ยลงปั๊บหักปุ๊บมันไปกระแทกเพราะตูดมันสูงยังไงไปกระแทกกระดินฝั่งนู้นนะใช่ไหม มันก็เข้าไปขึ้นนั่นแล้วยกก็ไม่ขึ้น ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อันนี้ผลสุดท้าย ลูกน้องก็ดับเครื่อง
อืม
สมนึกจันเกินนะดับเครื่องเลย
ครับ
ไม่ไหวนะลูกพี่งั้นแล้วไม่ไหวก็ดับเครื่องอันนี้ก็เลยผมสองคนกับผู้ใหญ่เล่ม ไปหาหลวงปู่
ครับ พอรถทำทางทำอะไรทำถนนใช้เวลากี่วันครับ ทำทางเข้าวัดช้างเผือก
อ๋อ อยู่ที่นั่น5 วันนะ
5 วันจนเสร็จเลยใช่ไหมครับ
เกตข้างในออกมา
ก็คือพูดง่ายๆว่าเส้นปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณตาทำยาวมาเลย
ใช่
เมื่อก่อนมันกว้างไหมครับถนนกว้างไหม
โอ้โหกว้างแล้ว
ประมาณสักเท่าไหร่
หลวงปู่บอกไว้เอาไว้8 เมตร
เมื่อก่อนเนี่ย โอ้ถึงเลยคุณตา8 เมตร
8 เมตรนะ เกตไว้8 เมตรเลย
อ๋อเกตทางไว้
เกตเป็นรูปงานดินเนี่ยชักล่องเป็น8 เมตรเลยทีนี้มาเห็นแล้วโอ้โห
ตอนนี้เหลือ4 เมตรได้ไหม
แล้วล้ำเข้ามาไม่ใช่น้อยเลย
บ้านคนเต็มเลยตอนนี้
แอบที่เป๋เลย โอ้โห แต่ก่อนหลวงปู่บอกให้เอาไว้กว้าง
เมื่อก่อนมันไม่มีบ้านคนเลยใช่ไหม
ๆไม่มี
ก็คือทำได้เต็มที่เลย
อบต.ก็ไม่มี
อ๋อเมื่อก่อนมันเป็นทางเกวียนเล็กๆคนเข้าออกก็ตรงนี้
เป็นทางเปลี่ยน
เมื่อก่อนทางเข้า วัดช้างเผือกนี่คือหน้าวัดตรงนั้นไหมหรือไม่ใช่
ทางวัดช้างเผือกก็เข้าทางนู้น
อีกทางนึงใช่ไหม
เอา เข้าทางนู้น แต่นี่ทางเปลี่ยนเป็นทางเดินนะ แต่ว่าทางนู้นเข้าทางยาวพระลม
อืม อ๋อแสดงว่าก็เหมือนกับตรงนี้ทางเข้ากัน
เข้าทางนู้น
ค่าตอบแทนค่า
อ๋อค่าตอบแทน
หลวงพ่อให้ยังไงฮะ
ท่านก็ให้เงิน สอง ให้ คือว่าเราไม่ได้เรียกร้อง คือว่าพระท่านผู้ว่าสั่งให้ไปทำวัดเราก็หวังกุศลอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ท่านหลวงพ่อก็ให้เงินค่าไปเลี้ยง ทีนี้ก็ไม่เรียกท่านให้มา222 บาท
อ๋อสองสอง
ตองสองเลย
สองสองสอง
หลวงปู่ให้
ครับ
อันนี้ก็ให้ผู้ใหญ่แล่มมาให้
ครับ
อันนี้ก็รับมาจากผู้ใหญ่แล่ม พอรับมาพับก็ เอาอย่างนั้นผมรับเอาแต่ว่าผมฝากไว้ก่อน
อืม
ใช่ไหมล่ะ ฝากไว้ก่อนนี่ก็เอารถไปฝากไว้วัด
ครับ
ไอ้ตรงทางเข้ารถตกกันนะ
ครับ
กบเลย
อืม
เอาดิน <laughs> กบแล้วรถเดินได้ไง
ครับครับ
ใช่ไหมเพราะตอนนั้นเป็นหน้าแล้งไม่มีน้ำไง
ครับก็คือ เงินที่หลวงปู่เอามาให้ คุณตาก็ไม่ได้รับ
รับเอา
รับแต่ฝาก
ฝากผู้ใหญ่แลมไว้
ครับ
ลูกพอมาผู้ใหญ่ฝากไว้ ตอนเช้าเดี๋ยวผมเอาไปถวายหลวงปู่
อ๋อ
คือกลับจากบ้านเพชร
อืม
มาจะเอารถไปทำสีเทพ
ครับครับ
ก็เลยผลสุดท้ายก็ หลวงปู่ผมเอาเงินมาถวายหลวงปู่ให้หลวงปู่พัฒนาวัด
อ๋อก็คือไม่ได้รับ ค่าแรงค่าอะไร222 บาทไม่ได้รับเช้ารุ่งขึ้นก็คือเอามาถวายคืน
222 บาท เอาถวายหลวงปู่คืน
อ่าแล้วหลวงปู่ว่าไง
ไอ้นี้ต่อไปก็หลวงปู่บอกว่าเอ้า บอกพระที่อยู่ที่นั่นนะ ถ้าไม่เอาก็เอาของ ที่มีค่าในวัดน่ะเอา มาแล้วก็ เอาให้ คนพวกรถแทรกเตอร์ไป ท่านก็
อืม
จัดให้นะมีทุกอย่าง
หมายถึงว่า
ตะกรุด
อ๋อ
มีตะกรุดมีสีมามีสมเด็จ มีหูจอบ มีอะไรท่านจัดให้ของขลัง
อืม
จัดให้เป็นห่อเลย
ก็คือ วัตถุมงคลอะไรเครื่องราง
มาตะกรุดทนหูเส้นใหญ่
ท่าน ท่าน ท่านให้เยอะเยอะเลยนะครับ
ใหญ่ใช่
อืม
นี่ท่านให้มา ก็เลยผลท้ายเอาไม่เอาเงินก็เอานี่ว่างั้นท่านบอก
อ๋อ อันนี้คุณตาก็ไม่รับ
เอารับแล้ว
<laughs> แหมเงินยังไม่รับเลยวัตถุมงคลไปรับทำไม
รับวัตถุมงคลแล้วโอ้โหเอาเลยแล้วก็ท่านพูดอย่างไรนั่นนะ
ตอนนั้นหลวงพ่อ ครับ
ท่านพูดคำหนึ่ง บอกว่าหลวงปู่ดูดวงสิ ท่านพูดออกมาเลย ดวงดี คำชาตินี้ไม่ตายโหง
พูดกับ
ท่านพูดนะ
คุณตานะ
ชาตินี้ไม่ตายโหง
แสดงว่าท่านก็หยั่งรู้ดวงชะตาคุณตาแล้วก็ คุณตากวีเหมือนกันเลยคุณตากวีก็ดวงโอ้โห
ใช่โอ้รับไปรับเอาก็ท่านนอนอยู่นะ
อืม
ท่านนอนอยู่ก็ไปรับเอาของจากท่านนั่นแหละ
ครับ
เอามาเอานี่เลยนั่นไปรับเอากับท่านหลวงปู่
เนาะ โอ้โหโชคดีกับมือเลยใช่ไหม
กับมือเลยนะ
เหรอ
ตอนนั้นท่านมองไม่เห็น
แล้ว ปาฏิหาริย์ที่สาม
นะฮะ
ก็คือพอเสร็จแล้ว คุณตาได้ข่าวว่ามีโชคด้วยเหรอครับใช่ไหม มีโชค
มีแต่โชคไม่ใหญ่
อ่า อ่ามันเป็นเหตุการณ์ยังไงครับ
ท่านบอกว่า ชาตินี้ไม่ตายโหงก็แต่โชคก็ มีบ้างเล็กๆน้อยๆท่านพูดอย่างนั้น
ครับ เลข222เนี่ย
ถูก
เหตุการณ์ตรงเนี้ยมันต่อเนื่องกันใช่ไหมครับพอเสร็จก็คือ
ถูกลอตเตอรี่
ใช่ไหมที่คุณตาเดี๋ยวเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าคุณตาเอาเลข222เนี่ยไป
ไปซื้อลอตเตอรี่
เหรอ ซื้อลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่
เหรอนี่
สองใบ
เหรอ
แต่ก่อนลอตเตอรี่มันออกแค่ อย่างละใบใช่ไหม
ครับครับ
มันไม่มีคู่อ่ะ
ครับ
ขนาดซื้อ22อย่างละใบ
ถูกสองตัวเหรอครับ
23เป็น22เลยแล้ว
อ๋อสามตัวเลยเหรอ
สามตัว
อ๋อ
ไม่ใช่สองตัว22เลยแล้ว
โอ
ของหล้วงปู่
ก็ได้โชคเลย
โชคเลย
อืมได้ครับได้โอเคครับขอบคุณมากครับคุณตาครับผม
ครับครับ